และความต้องการในแต่ละช่วงเวลาของคนเรานั้นย่อมแปรเปลี่ยน ถึงแม้วันนี้เขามีท่าทีว่าต้องการเธอ แต่วันที่เขาเห็นถึงความเหมาะสมแล้ว เธอนั่นแหละจะต้องเจ็บปวด ชาลีขึ้นไปนั่งรอบนเครื่องในที่นั่งเดียวกับเดเมียน มีบางครั้งที่เขาต้องลุกออกไปดูแลการเตรียมตัวขึ้นบิน เธอก็นั่งอยู่คนเดียว สุดท้ายเธอก็ลุกจากที่นั่งข้างเดเมียนไปนั่งลงอีกที่หนึ่ง ถัดไปด้านหลังและหลับไป เมื่อเครื่องขึ้นชาลีก็รู้สึกตัวตื่น เธอพบว่ามีเข็มขัดรัดไว้ที่เอวของเธอแล้ว จึงนั่งนิ่ง ไม่ได้อยากจะเรียกหาเดเมียน หรืออยากจะเจอเขาในตอนนี้ ดีแล้วที่เขาปล่อยให้เธอนอนหลับ ไม่เอาตัวเธอไปไว้ใกล้ๆ ชาลีหลับตาพลางคิดเช่นนั้น เธอพิงศีรษะไว้กับพนักเก้าอี้ บุหนังอย่างดี จนกระทั่งเครื่องขึ้นไปจนถึงระดับ เมื่อนักบินให้สัญญาณ ปลดล็อกเข็มขัด เธอจึงค่อยลุกขึ้น ตอนนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเดเมียนกำลังคุยโทรศัพท์กับใครบางคน ว่าพวกเขาเพิ่งออกเดินทาง น่าจะถึงประมาณตีสามของที่นั่น กว่าจะไปถึงรีสอร์ทก็คงจะตีห้าแน่ๆ ชาลีได้ยินเขาบอกคนปลายสาย และพูดต่อว่าเขาก็รักคนนั้นเช่นกัน เมื่อได้ฟังแล้วเธอก็รีบเดินไปทางด้านหลัง และเจอกับพนักงานสาวสวยซึ่งมีรูปร่างสูงกว่าเธอมาก และยิ่งสูงขึ้นเมื่อสวมรองเท้าส้นเข็มห้านิ้ว ใบหน้าสวยคมคายหลังหน้ากากอนามัยนั้น บ่งบอกว่าเธอน่าจะมีเชื้อสายทางอเมริกาใต้ด้วย ใบหน้านั้นหันมามองชาลี แล้วสะบัดหน้าทันที ชาลีก็ไม่ได้สนใจ เธอเดินผ่านไปเข้าห้องน้ำ ล้างหน้าล้างตาและสวมหน้ากากอนามัยเหมือนเดิม ก่อนจะเดินออกมานั่งที่เก้าอี้ด้านหลัง ห่างจากที่นั่งของเดเมียน แต่แล้วชาลีก็ต้องชะงักเมื่อเห็นว่าใครมานั่งตรงที่นั่งเล็กๆในมุมมืดของเธอ ตื่นแล้วเหรอ ไปนั่งด้วยกันสิ เดเมียนเอ่ยทักเธอ แล้วจึงลุกยืนขึ้น เขาเข้ามาทำท่าจะโอบไหล่ แต่ก็เปลี่ยนเป็นผายมือเชื้อเชิญ ชาลีจึงต้องเดินไปกับเขา ดาวุฒกับอมานเดินสวนมาเพราะจะไปเข้าห้องน้ำ พวกเขายิ้มให้ชาลีและถามเดเมียนว่าจะเอาเครื่องดื่มอะไรไหม แต่ตอนนั้นพนักงานบริการสาวสวยก็ถือถาดเครื่องดื่มเย็นออกมา ดาวุฒมองเครื่องดื่มในถาดมีเพียงสามแก้ว อมานจึงสั่งเครื่องดื่มแบบผู้หญิงเพิ่มอีกหนึ่งแก้ว พนักงานสาวมองค้อนคนตัวเล็กสุดในกลุ่ม แต่ไม่ได้พูดอะไร เพราะเดเมียนยังยืนอยู่ตรงนั้น เดเมียนพาชาลีเดินมานั่งลงตรงที่นั่งของเขาที่ริมหน้าต่าง ส่วนเขาก็เลื่อนมานั่งตรงที่นั่งริมทางเดิน ชายหนุ่มไม่ได้พูดอะไรกับพนักงานสาวคนนั้น เมื่อเธอวางแก้วเครื่องดื่มสามแก้วลงบนโต๊ะพับระหว่างที่นั่งซึ่งหันหน้าเข้าหากัน เดเมียนก็เพียงแต่กล่าวคำขอบคุณ พนักงานสาวดูปลื้มปริ่มยินดีเมื่อเดเมียนพูดด้วย แล้วก็เดินกลับไปด้านหลังอีกครั้ง ก่อนจะนำเครื่องดื่มสำหรับผู้หญิงมาให้ ตามที่อามานสั่งไว้ คราวนี้เดเมียนคว้าแก้วนั้นมาถือไว้ แล้วพูดกับเธอเป็นภาษาอังกฤษทีเล่นทีจริง คงไม่ได้ถุยน้ำลายลงไปนะ เขาพูดแล้วทำท่าจะยกขึ้นดื่ม แต่แล้วชาลีก็รีบดึงมือเขาไว้ รู้ว่าเดเมียนทำเพื่อช่วยเธอ แต่นี่มันมากไป หากว่าพนักงานสาวทำอย่างที่เขาพูดจริง เอดริอาน่าพนักงานบริการบนเครื่อง private jet ลำนี้ เห็นดังนั้นก็น่าเสีย รู้สึกผิด แต่ไม่ใช่กับชาลี เธอรู้สึกผิดที่เดเมียนรู้ทัน และออกหน้าปกป้องหญิงสาวชาวไทย ชาลีก็ไม่ชอบที่ต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แต่ตอนนั้นเดเมียนก็หัวเราะและพูดขึ้น คุณไม่ทำหรอก จริงไหม เพราะมีกล้องวงจรปิดอยู่แทบทุกที่ เอดริอาน่ามีท่าทางว่าโล่งอกอย่างเห็นได้ชัด แล้วเมื่อดาวุธกับอามานเดินกลับมาที่นั่ง เธอก็ค้อนทั้งสองคนซึ่งหัวเราะไปกับเดเมียนด้วย แล้วจึงเดินกลับไปด้านหลัง เดเมียนชี้ให้ชาลีดูที่ ไอแพด ของเขา เธอจึงเห็นว่าชายหนุ่มสามารถมองเห็นแทบทุกจุดบนเครื่องบินลำนี้ได้ ทั้งภายในและภายนอก และเมื่อกี้ผมมองอยู่ตลอดนะ ตอนคุณหลับ เดเมียนพูดพลางชี้มือไปที่กล้องในมุมนั้น ชาลีก็เพียงแต่พยักหน้า แล้วเธอก็ดึงแก้วเครื่องดื่มสีสวยๆแก้วนั้นมาจากมือของเดเมียน และยกขึ้นดื่ม เดเมียนมองดูใบหน้าสวยแล้วจึงถามเธอ ยังง่วงอยู่ไหม ชายหนุ่มถาม และยกมือขึ้นลูบเรือนผมงามของเธอ ซึ่งตอนนี้ดูจะยุ่งเหยิงไปสักหน่อย พร้อมกับจ้องมองเธอด้วยสายตาหวานฉ่ำ จนเธอเองต้องรีบหลบตา ชาลีรีบพยักหน้า เพราะเธอไม่อยากอยู่ตรงนี้เลย งั้นก็นอน พอเดเมียนพูดจบ ดาวุธกับอามานก็ลุกขึ้น อามานคว้าแก้วเครื่องดื่มทั้งหมดขึ้นมาถือไว้ ดาวุธพับโต๊ะเก็บกับผนังเครื่องบิน แต่ชาลีรีบบอกทุกคน ฉันขอนอนที่เดิมได้ไหมคะ ชาลีพูดกับทุกคน เดเมียนจึงลุกขึ้นพาเธอเดินกลับไปที่เดิม และช่วยจัดที่นั่งให้เป็นที่นอน เดี๋ยวผมมานั่งด้วย เดเมียนบอกหญิงสาวโดยไม่ให้เธอปฏิเสธอะไร เขาก็ลุกขึ้นเดินไปทางด้านหลังเพื่อเข้าห้องน้ำ เดเมียนเข้าห้องน้ำล้างมือและล้างหน้า พลางคิดถึงหน้าของชาลี เขารู้ว่าเธอได้ยินอะไรก่อนจะขึ้นเครื่อง นั่นคือสาเหตุที่เธออยากจะอยู่ห่างๆ เขาคิดอะไรไปเรื่อยระหว่างยืนอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำ แต่แล้วตอนนั้นเขาก็ได้ยินเสียงบ่นและก่นด่าใครหรืออะไรเป็นภาษาสเปนของเอเดรียนาอยู่ที่ด้านนอก คือว่า <laughs> เนี่ยดูสิคะคนรอบตัวของพระเอกเนี่ยทำไมถึงทำตัวอย่างเงี้ยคะ นะคะ เนี่ยชาลีก็น่าสงสารนะแล้วชาลีก็ สงสัยชาลีจะเกิดวันเสาร์อะนะคะคือนางเป็นคนที่แบบว่าเซนซิทีฟและคิดมากมากอะนะคะถ้าใครนะคะเกิดวันเสาร์ <laughs> ไม่พอนะนางเซนซิทีฟนะเป็นวันเสาร์นะเซนซิทีฟเอ่อทำอะไรก็ได้แหละนะเก่งแหละนะทำงานเก่งหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เซนซิทีฟแล้วก็ ทำไมคะคิดมากคิดทุกเม็ดน่ะเออ นะเรามาดูนะคะว่ายายเอเดรียนาเนี่ยทำไมเขาเขาด่าอะไรเป็นภาษาสเปนอยู่หรือนะคะเรามาดูกันนะคะใน ตอนต่อไปเลยค่ะ